มาแล้วบุกมาแล้วบุ้ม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  ตุ้ม เมื่อก่อนที่ยังเป็นถนนเก่าอยู่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ พอมาเป็นถนนคอนกรีต ทีนี้ <coughs> ปัญหาของมันก็น่าจะเซ็ตประมาณสัก สองถึงสาม เดือนแล้วครับ ผมว่ามันเกี่ยวกับถนนที่รถวิ่งเยอะๆมาแล้วแล้วมันก็ทำให้ถนนนี่ลื่นเพราะว่าการวิ่งถนนมันอาจจะซึกไปแต่ที่กรีดกรีดที่เป็นช่องร่องนะครับผมว่ามันกรีดตื้นพอรถวิ่งเยอะๆมันก็มีฝุ่นละอองเข้าลงไปอุดตันในช่องที่กรีดช่องร่องครับทีนี้พอฝนตกมาเรื่องเรื่องการว่าพอฝนตกหน้ามาขามมันก็ทำให้ถนนลื่นง่าย เกิดปัญหาจากที่ว่ารถวิ่งมาเร็วพอเร็วแล้วก็มาเจอโค้งแตะเบรกด้วยรถจะต้องปัดและหมุน ปัญหาเกิดหลายคันครับอยากให้แก้ไขอยู่
มีเยอะไหมที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วงนี้น่าจะถ้ารวมๆจากชุดนี่ไปถึงตุ้งยูเทิร์นทุ่งบ้านหมูทองนี่น่าจะมาสิบกว่าคันนะช่วงปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะแค่แค่เดียวครับเวลาแค่ประมาณเดือนนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Youtube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ